สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Dragon.
ฉันเห็นและรับรู้
Guardian Dragon. มาคู่กันเถอะ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่คือลูกศรของฉัน รับไปซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เจ๋งแจ๋วช่วยด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี กำลังไป
ฉันเห็นและรับรู้
Dragon has been defeated.
เลือดของฉันเหลือน้อย
Slayer has been defeated.
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
สวย
Ultimate.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
มองท่านหอกของข้าไหม
นี่คือลูกศรของฉัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
ปกป้องเอธนอร์ให้พ้นจากภัยทั้งปวง
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
กำลังไป ระวังพุ่มไม้ด้วย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Dominating. Double kill. An ally has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
โจมตี Abyssal Dragon
Legendary!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ช่วยดู เอลสุ ถอย
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
skill ultimate พร้อมแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
You have defeated an enemy.
โหดเกิน
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Legendary!
skill ultimate
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
พร้อมแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทะลุทะลวง
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ช่วยดู เซฟิส
Legendary!
ช่วยดู เซฟิส skill ultimate ยังไม่พร้อม กำลังไป
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือ Tel'Annas
เซฟิส เลือดไม่พร้อม
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Light the way for me!
จงสูญสลาย
Legendary! Double kill!
Nice assisting.
You have been defeated. Triple kill! An enemy has been defeated! Legendary! Aced! Your team has destroyed a tower.
จดจำข้าไว้ให้ดีข้าคือ Tel'Annas
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ทะลุทะลวง
เจ้าได้ตายไปแล้ว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ นี่คือลูกศรของฉัน จงส่องสว่าง จงสูญสลาย พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ฉันเห็นและรับรู้
รวมตัว
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม ฉันเห็นและรับรู้
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมเลนมังกร ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
จงส่องสว่างทะลุทะลวง ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฉันเห็นและรับรู้
เจ้านั้นตายไปแล้ว
นี่คือลูกศรของฉัน จงส่องสว่าง
ไหม
Legendary!
รับไปซะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นี่คือลูกศรของฉัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Your tower has been destroyed.
ถอย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ฉันเห็นและรับรู้ จงส่องสว่าง จงสูญสลาย
Ultimate.
ถอย
ของฟักทองของข้าไหม
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
รวมตัว
ฉันจะทำลาย
Has been defeated.
An enemy has been defeated. Legendary!
ป้อมเรากำ ลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ช่วยดู ลอเรีย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
ทะลุทะลวง
An ally has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
Ultimate. Your tower has been destroyed.
สวัสดีซุมเจ้า
จดจำข้าไว้ให้ดีข้าคือ Tel'Annas
รวมตัว
Your tower has been destroyed.
สูญสลาย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Shut down.
ฉันเห็นและรับรู้
มาคู่กันเถอะ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
พลังมัง
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เวทมนต์แห่งรัก
จงส่องสว่าง
รวมตัว
ฉันจะส่องแสงและให้ความมืดเคียงข้าง
Infinite Slayer has been defeated.
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง ทะลุทะลวง
ถอย
An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Shut down. You have been defeated. Shut down. Triple kill. Aced. An enemy has been defeated. Victory!